สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้มีเมนูเค้กลูกส้มมาฝากเพื่อนๆค่ะ หน้าตาสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ มีทั้งแบบใส่ถ้วยฟอยล์และก็เป็นลูกส้มค่ะ ส่วนด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มทำตามขั้นตอนกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดพี่ก็ได้แปะไว้ให้ในแต่ละขั้นตอนเรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูไม่ทันก็ไปกดดูตรงใต้คลิปได้ค่ะ ตีส่วนผสมจนเข้ากันนะคะ ใครจะเอาตั้งยอดอ่อนๆก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ของพี่จะเอาประมาณนี้นะคะ พอได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ตีเบาๆค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศนิดหน่อยนะคะ ประมาณ1นาทีค่ะ เสร็จแล้วนำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ทาเนยขาวหรือว่าเป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะ พิมพ์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เค้กลูกส้มค่ะ ซื้อมานานแล้วค่ะ แต่ว่าจำไม่ได้นะคะ ขนาด เดี๋ยวจะดูแล้วแปะไว้ให้ด้านล่างคลิปค่ะ ก็จะมีทั้งใส่พิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นถ้วยฟอยล์ธรรมดาค่ะ จะเทเค้กลงไปประมาณ 3/4 ของถ้วยค่ะ เราจะเผื่อที่ไว้ให้เค้กฟูขึ้นด้วยนะคะใส่เรียบร้อยแล้วก็ยกเคาะๆนิดนึงนะคะ ประมาณสัก2ทีค่ะ ถ้ามีฟองอากาศก็ใช้ไม้จิ้มนะคะ คนๆลงไปแบบนี้เลยค่ะ และส่วนที่เหลือก็จะมาเทใส่ถาดฟอยล์แบบนี้ค่ะ ถ้าใครทำขายก็แบบนี้สะดวกดีนะคะ ไม่ต้องทาน้ำมันหรือว่าทาเนยค่ะ สามารถเทใส่ลงไปได้เลยนะคะ พออบสุกแล้วก็มีฝาปิดเรียบร้อยค่ะ ระหว่างนี้พี่ก็ได้อุ่นเตาไว้เรียบร้อยนะคะ ใช้ไฟบนล่างค่ะ 180 องศาจะใช้เวลาอบอยู่ที่ 25-30 นาทีนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านอีกทีนะคะ เพราะว่าความร้อนจะแตกต่างกันไปค่ะ พอสุกเรียบร้อยก็ออกมาพักไว้ให้เย็นนะคะ ส่วนที่อยู่ในพิมพ์ของเค้กลูกส้มก็เคาะออกได้เลยค่ะเคาะออกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้ายังไม่ออกนะคะ ก็ใช้มือช่วยนิดนึงค่ะ ดันขอบๆนะคะ แล้วก็เคาะออกค่ะ พอนำออกมาจากพิมพ์แล้วจะแต่งขอบนิดนึงก็ได้นะคะ ด้านหน้าที่เขาเกรียมๆกรอบๆก็ออกได้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาทำส่วนของซอสส้มกันเลยนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ส่วนผสมที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ในถ้วยนี้ก็จะเป็นน้ำส้มเข้มข้นนะคะ พี่ได้เพิ่มสีและกลิ่นส้มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ปริมาณก็ตามที่แปะให้เลยค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างมารวมกันค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนำไปตั้งไฟนะคะ ตอนนี้ก็คนเข้ากันดีแล้วนะคะ นำตั้งไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นไฟที่เตานะคะ จะดูสีเข้มนิดนึงค่ะ ใช้เป็นไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนให้ถึงก้นหม้อด้วยนะคะ สังเกตดูถ้าสีเริ่มใสขึ้นก็ให้หรี่ไฟลงเป็นเบาสุดค่ะ คนต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ถ้าได้ที่แล้วก็ปิดไฟทันทีค่ะ พอปิดไฟเรียบร้อยก็ใส่เนยลงไปค่ะ อันนี้พี่ใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ปริมาณก็ตามนี้ค่ะ คนจนเข้ากันแล้วก็พักไว้ให้เหลืออุ่นๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำมาราดกันค่ะ ส่วนนี้ได้ตัดแต่งไว้เรียบร้อยค่ะ ก็จะเจาะรูนะคะ เพื่อจะใส่ไส้ด้านในด้วยค่ะ สำหรับไส้ด้านในแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ค่ะ ก็คว้านลงไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆคว้านค่ะ จะได้ไม่ทะลุนะคะ ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะได้ค่ะ ตัวที่อยู่ในถาดก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเจาะใส่เหมือนกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ใส่ไส้เรียบร้อยนะคะ มาถึงขั้นตอนการราดกันค่ะ ซอสส้มตอนนี้ก็จะอุ่นๆนะคะ ประมาณสัก 60% 50-60% ค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ราดลงไปค่ะ ของพี่จะราดประมาณ2รอบนะคะ นี่ก็คือหน้าตาที่ราดไปเมื่อกี้1รอบค่ะ ตอนนี้ก็จะมาราดรอบที่2กันค่ะ ใส่ลงไปตรงกลางเลยนะคะ ให้เขาค่อยๆไหลลงไปค่ะ ส่วนที่เป็นถาดพี่ก็ได้ราดไปเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ราดให้ดูค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีขั้นตอนอะไรนะคะ แค่ตักราดด้านหน้าเฉยๆค่ะ พอราดเสร็จเรียบร้อยก็ย้ายมาใส่ในถาดค่ะ ถาดนี้จะมีฝาครอบนะคะ เป็นฝาโดมครอบค่ะ ถ้าใครทำขายก็แนะนำให้ใส่แบบนี้นะคะ หาใบส้มหรือว่าใบมะนาวอะไรก็ได้ค่ะ มาเสียบด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงามไปในตัวค่ะ ของพี่จะใช้เป็นใบมะนาวนะคะ วันนี้ที่บ้านมีใบมะนาวค่ะ ตัดมาตอนที่เสร็จเรียบร้อยกันเลยค่ะ นี่นะคะ ออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ทำกันแบบง่ายๆนะคะ ส่วนที่เป็นถาดเพื่อนๆสามารถเอาส้มมาแต่งด้านหน้าได้เลยนะคะ แต่ของพี่ทำทานเองไม่จำเป็นต้องแต่งค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้ค่ะ ส่วนที่ใส่ถาดฟอยล์ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเย็นแล้วก็ปิดฝาไว้ได้เลยนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ